ในประเทศไทยมีทั้งนักการเมืองทั้งจาจุลนนะทั้งนักต่อต้านประชาตักต่อต้านระบบการปกครอง นะฮะแล้วก็หลายหลายคนนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะ ผู้ต่อต้านจะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินจะต้องเอาเด็กกลับมาเรียนเด็ก จะโง่มองโป้งมองปื้มเนี่ยก็บอกเด็กเงินโง่นะฮะถ้าไม่เรียนเนี่ย โควิดไม่สำคัญเท่าเด็กการเรียนการสอนมีการอาละวาดโวยวายเอาสคริปต์ปลาปากลางรายการทีวีไม่พอใจโน่นนี่นั่น ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะในเชิงการสังเคราะห์ ว่ามีความจำเป็นจะต้องยกระดับแต่อย่างไรก็ตามการยกระดับนั้นนะครับการเรียนการสอนต้องเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่บอกว่าไงไปวางเปิดเดือนกรกฎาคมจริงๆตอนนี้ต้องเรียนออนไลน์ก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องสถานการณ์ของโลกฮะ ที่เกาหลีใต้ก็ปรากฏว่าเปิดเทอมปุ๊บโควิดติดปั๊บเลย นะครับในฝรั่งเศสก็เริ่มทำการเปิดเทอมนะครับโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างหนักในหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปและก็ลาตินอเมริกา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะซูเปอร์ไซโคลนอัมพันชื่อไทยฮะมุ่งหน้าเข้าอินเดียบังกลาเทศสร้างความเสียหายเกิดขึ้นในจำนวนมากนะครับอพยพประชาชนจำนวนเจ็ดล้านคน นะครับจากพื้นที่ ลุ่มไปอยู่ที่ปลอดภัยซึ่งจากรายงานล่าสุดก็รายย้ายไม่ทันก็มีนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ซูเปอร์ไซโคลนอัมพัน นะครับที่มีความรุนแรงนะพายุเฮอริเคนระดับห้านะครับกำลังลม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กรรโชกแรงสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะพัดเข้าอินเดียในช่วงบ่าย เข้าเรียบร้อยนะครับก่อนจะมุ่งหน้าต่อไปอย่างบังกลาเทศเพื่อนบ้านพบรัฐบาลสองประเทศมีแผนอพยพประชาชนกว่าเจ็ดล้านคนนะ จากพื้นที่ลุ่มนะฮะอยู่พื้นที่ปลอดภัยถือเป็นพายุที่ถูกบันทึกว่าร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลฮะชื่อ อัมพันธ์เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนเจอเจอก่อนอุตุนิยมเนี่ยใครเจอก่อนเขาก็จะบันทึกชื่อของเขาไว้ นะครับก็ทำให้เห็นว่าประเทศนี้เป็นคนเจอ นะครับอันนี้ประเทศไทยเป็นคนเจอก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้เป็นพายุที่เกิดความรุนแรงฮะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยฮะฝนตกน้ำท่วมในภาคเหนือตอนบนแล้วก็ประเทศใกล้เคียง ขณะเดียวกันนะจีนยังพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อใหม่ นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าบรรดา แพทย์ในจีน พบเห็นการสังเกตการโควิด สิบเก้า นะครับที่ต่างออกไป ในบรรดากลุ่มก้อนของผู้ติดเชื้อในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศหากเปรียบเทียบกับการแพร่ระบาดเดิมในเมืองอู่ฮั่นบ่งชี้ว่าบางทีเชื้อ โรคกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นปริศนาและก่อความยุ่งยากซับซ้อน ในความพยายามควบคุมมันนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นโควิด สิบเก้า ยังคงอยู่กับเราต่อไปยังไม่หายง่ายๆหรอกบางคนบอกมันหายไปแล้วมันหายแน่นอน นะฮะยังยังอีกนานนะจนกว่าจะมีวัคซีน จะหายไปเฉยก็คงไม่ง่ายนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเสร็จวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ โควิด สิบเก้า ถึงจะดีขึ้น ทั่วโลกนะครับป่วยโควิด สิบเก้า แล้วนะครับนะฮะก็ ปรากฏว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนเนี่ยนะฮะเสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อนะฮะทั้งหมดเนี่ยทะลุห้าล้านคนขึ้นไปแล้วนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าองค์การอนามัยโลกนะแสดงความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในบรรดาประเทศยากจนทั้งหลาย หรือแม้แม้แต่ประเทศร่ำรวยนะครับก็เริ่มผ่อนปรนคลายล็อกดาวน์ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมขยับขึ้นห้าล้านคนกว่าแล้วนะฮะเป็นการแถลงการขององค์การอนามัยโลกฮะ นะก็เฉพาะ โควิด สิบเก้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาขึ้นอีก หนึ่งแสน กว่า นะครับถือว่าเป็นสถิติที่สูงสุดนับตั้งแต่เริ่มต้นมาส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ห้าล้านคน กว่าๆแล้วนะฮะ ตายก็พุ่งอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะ เป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเขาก็ยังประเมินว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกลนะครับในการโรคระบาดแห่งนี้องค์การอนามัยโลกบอกแบบนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียนอีกนานนะครับจนกว่าจะมีสงครามไวรัสที่ยุติกันระหว่างมหาอำนาจกับมหาอำนาจคนดูทั่วไปข้อ ที่หาไม่พบไม่เจอหาไม่พบเป็นสงครามไวรัส นะครับในขณะที่ทำการจับกุมรัฐมนตรีสาธารณสุขของโบลิเวียสงสัยจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจโควิด สิบเก้า แพงจนเกินจริง สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของโบลิเวียถูกจับกุมฐานะผู้ต้องสงสัยคอร์รัปชันเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจนะฮะสู่การแพทย์ของโควิด สิบเก้า แพงเกินจริงจากการเปิดเผยของผู้บัญชาการตำรวจ นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขถูกตำรวจเข้าควบคุมที่บ้านที่กรุงลาปาสนะครับจากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกพลเอก พลตำรวจเอกอีวานนะครับ โรคาสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับหนึ่งวันหลังจากที่จีนายอาเยฟรักษาการประธานาธิบดีโบลิเวียสั่งการให้ดำเนินการสืบสวนนอกจากนี้แล้วเจ้าที่สาธารณสุข รายอื่นๆอีกสองคนถูกจับกุมทันทีเครื่องช่วยหายใจจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเครื่องถูกมาผลิตในสเปนเป็นผู้ผลิตหนึ่งในสเปนจำนวน สอง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์หรือราวแปดสิบแปดแสนล้าน แปดจุดแปด แสนบาทนะครับรวมแล้วเกือบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาท ปรากฏว่าก็โกงโกงเสร็จประธานาธิบดีสั่งจับเลย นะฮะก็แสบเหมือนกันนะนะฮะ ใครมาโกงช่วงโควิด สิบเก้า ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีฮะไม่ว่าประเทศไหนประชาชนไม่ยินยอมแน่ๆเยอรมนีใกล้สรุปแผนทุ่มสามแสนล้านอุ้ม ลุฟอันซาสายการบินแห่งชาติ เอ พี รายงานว่านางเองเกลาเมฮะ นางเองเกลาเมเคิลขออภัยฮะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีบอกว่าจะตัดสินใจเร็วๆนี้เกี่ยวกับโปรแกรมการช่วยเหลือนะครับที่อาจจะมอบแก่ฟลุกฮันซาสายการบินแห่งชาติ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะหลังใช้การเจรจามายาวนานหลายสัปดาห์ นายกรัฐมนตรีรายนี้ปฏิเสธนะครับที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวที่เด นะฮะ สปีชเกลนะครับนิตยสารรายสัปดาห์ที่ระบุว่าข้อเสนอให้ จากรัฐบาลกลางมอบแก่เหล่าผู้บริหารนะครับของลุกอันซาได้วางอยู่บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสปีดเกลรายงานว่า แมเคิลและคณะรัฐมนตรีเห็นพ้องถือหุ้น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะในกลุ่มสายการบินนี้เที่ยว <coughs> เช่นเดียวกับสนับสนุนเงินทุนเพิ่มเติมแลกเก้าอี้คณะกรรมการบริหารสองที่นั่ง ทั้งนี้โดยรวมแล้วเงินช่วยเหลือทั้งหมดอยู่ราว เก้าพัน ยูโรหรือ สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาท นะนั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของประเทศอื่นนะเขาไม่ปล่อยให้ทิ้งเขาไม่ปล่อยให้เข้าสู่กระบวนศาลนะก็นี่ปรากฏว่า ประเทศไทยเป็นประเทศ ที่ แรกนะที่เข้าสู่กระบวนการศาลฮะโบรู้สึกจะไม่ผิดโบลิเวียโบลิเวียนี่ก็ปรากฏว่าปล่อยให้ล้มละลายนะฮะเข้าสู่กระบวนการล้มละลายในประเทศไทยก็ รัฐบาลกำลังจะมาฟื้นฟูด้วยการใช้ศาลเป็นเครื่องมือ นะครับในการฟื้นฟูการบินไทยนะฮะ อาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบขาดทุน หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านเขาอุ้มเลยเยอรมันเขาอุ้มเลยนะแต่ว่าประเทศไทยแปลกนะนะ แปลกนะซึ่งสายการบินทั่วโลกกำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกันนะครับมีการปลดคนงานโรลส์รอยก็มีการปลดคนงาน อาหรับเอมิเรตส์ก็มีการปลดคนงานคือสายการบินแห่งชาติทั้งนั้นนะครับ ในขณะที่น้ำมันปิด สูงสุดในรอบสิบสัปดาห์หลัง พบอุปสงค์ฟื้นหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งทองคำบวกนะครับสำนักข่าว Market Watch สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้น แต่ระดับสูงสุดในรอบ สิบ สัปดาห์หลังพบสต็อกของปิโตรเลียมลดลงนะครับส่วนวอลล์สตรีทและก็ทองคำปิดบวก จากความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าซาอุดิอาระเบียลดกำลังการผลิต นะครับ พอซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มโอเปกเนี่ยประกาศลดกำลังการผลิตราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นประกอบกับ การผ่อนปรนล็อกดาวน์เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วในหลายๆประเทศก็มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันราคาน้ำมันจึงพุ่งสูงขึ้น ทะลุ ห้า ล้านฮะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะในบราซิลพบวันเดียวเกือบ สองหมื่น คน รอยเตอร์รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งเกิน ห้า ล้านคน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาลาตินอเมริกาแซงหน้าสหรัฐอเมริกาและยุโรปมีสัดส่วนผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดโดยเฉพาะในบราซิลซึ่งล่าสุด ติดเชื้ออีก สองหมื่น คนนะครับทุบสถิติสูงสุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สองวันติดต่อกันผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ หลังวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า นะครับเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้น นะคงเห็นได้ชัด นะครับในประเทศไทยดร.สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลก็เสียชีวิตนะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้ ห้า ล้านกว่าในเชิงสถิติผมประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านคนและประเทศไทยต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ ตอนนั้นติดอยู่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนฮะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าในช่วงวันที่ สิบหก เมษายน หนึ่งจุดห้า ล้านคนตอนนี้ขึ้นมา ห้า ล้านกว่านะฮะผมประเมินไว้อย่างที่เรียนนะฮะประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านนะฮะจากตัวเลขเชิงสถิติที่มีโอกาสสูงฮะที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ได้เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ชาวบ้านนะครับนับหมื่นคนอพยพหนีเขื่อนแตกในมิชิแกนวัน น้ำท่วมโรงงานเคมี สารเคมีรั่วนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ชาวบ้านนับหมื่นคนอพยพออกจากเขื่อนสองแห่งในมิชิแกนที่แตกและน้ำเข้าท่วมชุมชนในเมืองมิดแลนด์นะครับขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าโรงงานสารเคมี แห่งหนึ่งในพื้นที่อาจจะรับความเสียหายจนเป็นเหตุให้ สารพิษนั้นเกิดการรั่วไหลเพื่อนผมอยู่ใน สหรัฐอเมริกาทัวร์บอกตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยบอกว่า จู่ๆก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉินขึ้นมามีเขื่อนสองแห่งเกิดรั่วร้าว แล้วก็แตกขึ้นมามีการสั่งอพยพประชาชนอย่างกระทันหัน เขาบอกมันน่าเหลือเชื่อนะสิ่งที่ผมบอกไว้มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากสหรัฐโดนหลายดอกเลยนะครับทั้งอะไร ทั้งโควิด สิบเก้า คราวนี้นะเขื่อนแตกอีกนะพายุถล่มอีกโอ้นะฮะในอินเดียก็อินเดียบังกลาเทศพายุก็ถล่มฮะ นะฮะใครไปเชื่อ นะมันจะหนักในช่วงนี้ใครไปเชื่อดร.สุรพงษ์เสียชีวิตเป็นคนมีชื่อเสียงคนสนิททักษิณเป็นญาติห่างๆของทักษิณเรื่องสุรพงษ์นี่ยาวนะดร.สุรพงษ์นี่ยาวมาก เอ่อมันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้นเยอะนะ มันมันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปดร.สุรพงศ์ก็ เป็นสายลับแล้วกันนะเอาไว้งั้นนะครับ น้ำมันปิดสูงสุดในรอบสิบสัปดาห์นะครับหลังอุปทานฟื้นเนี่ยโอเคผมอ่านไปแล้วเรื่องนี้นะครับเอาละเรื่องญี่ปุ่นนะจอยกเลิกนะฮะ สถานการณ์ฉุกเฉินสามจังหวัดหลังยอดผู้ติดเชื้อนะฮะโควิดลดลงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเตรียมที่จะยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัด โอซาก้าโตเกียวและเฮียวโงะนะครับหลังจากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในหลายวันลดลงเนื่องจากรัฐหวังว่ามาตรการการผ่อนคลายนี้จะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแดนประดิบ ให้กลับฟื้นคืนมาแต่ที่เป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงเลยปรากฏว่าเกาหลีใต้ ต้องปิดโรงเรียนแทบทันทีฮะหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดซึ่งก็เป็นเด็กหลังจากที่มีการเปิดเทอม รอยเตอร์รายงานว่าโรงเรียนมัธยมจำนวนเจ็ดสิบห้าแห่งในเกาหลีใต้ต้องรุดส่งเด็กกลับบ้านไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเพิ่งกลับมาเรียน การสอนฮะหลังพบเด็กสองคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฮะโหมกระพือความกังวล ในบรรดานะฮะคณะครูบางส่วนว่าอาจจะไม่ปลอดภัยหากยังเดินหน้าทำการ เรียนการสอนต่อไป นะครับนักเรียนบางคนถูกส่งกลับบ้านแทบจะไม่แทบจะทันทีพวกเขาเดินผ่านรั้วประตูไปยังโรงเรียนเป็นครั้งแรกในรอบปีที่ผ่านมา หลังจากนักเรียนสองคนฮะของโรงเรียนระดับมัธยมในเมือง อินชอนนะฮะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวก นะครับจากการเปิดเผยของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เริ่มต้นภาคฤดูร้อนใบไม้ผลิถูกเลื่อนออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนมีนาคมในขณะที่เกาหลีใต้กลายเป็นชาติแรกของ นอกประเทศจีนที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะจนทำให้การเรียนการสอนต้องเปิดทางออนไลน์อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันลดลงนะอย่างต่อเนื่องนะ ในเดือนกุมภาพันธ์โรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ของเกาหลีใต้ทั้งหมด สองพันสามร้อยหกสิบห้า แห่งนะได้กลับมาเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งภายใต้ นะครับ กฎระเบียบใหม่ ด้านสาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะโรงเรียนทั้งหมดมีกำหนดกลับมาเปิดดำเนินการสอนระหว่างวันที่สองพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนนะ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีสาธารณสุขเกาหลีใต้เผยว่าความเกี่ยวข้องกับการติดโควิด สิบเก้า ยังมีอยู่แต่ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรในโรงเรียนแต่โรงเรียนใดมีรายงานผู้ติดเชื้อจะต้องปิดการเรียนการสอนทันทีนะฮะในขณะที่ฝรั่งเศสฮะ ช็อกเลยนะฮะเด็กนักเรียนติดโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นถึงเท่าไหร่ทราบไหมฮะเจ็ดสิบคน นะ บทเรียนสำคัญมันเป็นยังไง ในประเทศไทยฮะ มีทั้งนักการเมืองทั้งจาตุรนต์นะ ทั้งนักต่อต้านประชาตักต่อต้านระบบการปกครอง นะฮะแล้วก็หลายหลายคนนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะ ผู้ต่อต้านจะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินจะต้องเอาเด็กกลับมาเรียนเด็กจะโง่มองโป้งมองปื้มเนี่ยก็บอกเด็กเงินโง่นะฮะถ้าไม่เรียนเนี่ย โควิดไม่สำคัญเท่าเด็กการเรียนการสอนมีการอาละวาดโวยวายเอาสคริปต์ปลาปากลางรายการทีวีไม่พอใจโน่นนี่นั่น ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะในเชิงการสังเคราะห์ ว่ามีความจำเป็นจะต้องยกระดับแต่อย่างไรก็ตามการยกระดับนั้นนะครับการเรียนการสอนต้องเป็นสิ่งที่สุดท้ายฉันบอกว่าไงไปวางเปิดเดือนกรกฎาคมจริงๆตอนนี้ต้องเรียนออนไลน์ก่อนเปิดก็เปิดเปิดปกติแต่ออนไลน์ ไทยมีหลักที่เตรียมพร้อมไม่หมดแล้ว นะครับตามหลักยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย นะครับหนึ่งป้องปรามสองเยียวยา สี่ สามฟื้นฟูนะครับสามประการที่สำคัญส่วนระยะกลางเดี๋ยวก็เรื่องของเก็บเกี่ยวเดี๋ยวมาว่ากันระยะกลางระยะสั้นเนี่ย เดินตอนเนี้ย มาถูกทางตลอดอะปืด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 มาละ นะครับ เรื่องการเรียนการสอนเนี่ยผมถึงบอกว่าเรียนออนไลน์ไปก่อนปลอดภัยสุดไม่มีปัญหาซึ่งหลังจากทดลองเรียนออนไลน์มาตั้งแต่วันที่สิบแปดที่ผ่านมานะในเดือนพฤษภาคมสิ่งที่ตามมาก็คือไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเด็กสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นตัวแบบของอารยประเทศนะครับที่ทุกคนชื่นชมทุกประเทศชื่นชมแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานะเกาหลีใต้ด้วย อังกฤษด้วยเยอรมันดีด้วยฝรั่งเศสด้วย ออสเตรเลียด้วย นะครับ แม้กระทั่งเกาหลีใต้ยังชื่นชมว่าการทำงานของประเทศไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีประสิทธิผล นะครับทั้งมีคุณภาพและมีผลที่ดี เรื่องของเด็กติดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ในฝรั่งเศสและเกาหลีใต้คงเป็นบทเรียนราคาแพงนะ สำคัญเลย พอเด็กติดเชื้อปุ๊บไอ้พวกนี้หายแซบหมดเลยนะคำถามจากหมอหมอบอกว่าเด็กเป็นคนที่เสี่ยงนะในขณะที่พวกนี้ไม่ยอมต้องเปิดเทอมไม่ได้เด็กจะต้องเปิดเทอมเอาลูกคุณมาเรียนดิเอาลูกคุณมาเรียนเลยนะฮะคนที่ต่อต้านเอาลูกคุณมาเรียนพอเรียนปุ๊บเวลาติดโรคขึ้นมาก็รับผิดชอบด้วยรักษาเองล้านสองล้านจ่ายเองนะแค่นั้นนะไม่ยากหรอกนะฮะปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่กล้านะฮะการคนเหล่านี้เฉพาะไปเดินห้างยังไม่กล้าเลยนับภาษาอะไร นะครับนับภาษาอะไรจะมา อ่าเขาเรียกว่า นับภาษาอะไรจะเอาลูกเอาหลานมาเรียนเห็นไหมก็ได้แต่พูดต่อต้านเป็นสำคัญ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย